อุ้ย ตัวนี้แหม ดูใกล้ๆ ปลานะพี่น้อง โอ้ย ระดับ 4-5 โลพุ้นเด้นี่ โอ้ย พุ้นนะ สวัสดีพี่น้อง มาพ้อกับอีสานบ้านดุงกับยายพี่น้องเนาะ มาสูบปลาเด้อ สูบปลาอยู่ มาเจ้าของ เอา เอา โอ้ย เข้ากล้องพอดี คนลง กล้องซึบลึบ โอ้ย ปลาเต้นพุ้นน่ะ โอ้ย นี่มันคักสาพุ้นน่ะ โอ้ย สะออนปลานั่น ปลาซิว ปลาแตบตัวนั้น
อันที่เขาว่าปลา
เอามาค่ะแม่ เอามา เอามา เอา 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 โอ้ โอ้ อย่างงาม อย่างสะอาด สะอาดพี่ดอก
สะอาดนี่ยังต้องใส่
โอ้ เดี๋ยวก็เมือล้าง โอ้ จะมันใส่หลายนะ เพิ่นสั่นตัว บอกว่าเอาเปียงแน่วะ แบกมาแม่แบก เอาก็สั่นหามขึ้นมาซะก่อน นี่พี่น้อง เป็นไง
เอามาแม่
คอปลานั่น
เอาเมื่อมันแล้วบ่เนี่ย
มันแค่ที่สิแบ่ง
ขึ้นที่ขวดนี่
โอ้ นี่ฮอดปลาเพี้ย คือปลาเพี้ยเด้อ สีดำๆ โอ้ เก่งนี่ได้เกือบเต็ม โอ้ เด็ดเด็ด โอ้ เต้นน้ำ ตามมาแม่ดำ โอ้ พี่น้อง ปลาสลิดมันตัวใหญ่ๆ คุณนะ สวดสวด เต้นสวดสวด คุณนะ อ่อนมาก เอามองเดียวเลย มาอีกแล้วเข่งที่สาม เชิบ เบิ่งนำแน่ เข่งนี่ปลาสลิดหลาย โอ้ พี่น้อง ปลาได้ตั้งหลายเข่ง สองสามเข่ง มีแต่ปลาขาวหัวแข็งงามๆ พุ้นนะ โอ้ย สะออนเลยพุ้นนะ ปลาหัวแข็งงามๆ พุ้นนะ โอ้ย ปลาขาวหัวแข็งพี่น้อง จะมันงามคักงามแน่พุ้นนะ
เฮ็ดได้อยู่
ขึ้นไปทั้งรถซาเล้งหนึ่งแล้ว ซาเล้งที่สอง พามาลงเบิ่งไกลๆ มันเป็นคลองเลิกๆ คลองรถแมคโครจกไปหลายปีแล้วล่ะ มันกำลังเอาพญานาคสูบซอยกัน ดึงขึ้นทั้งเทิงพี่น้อง ดึงขึ้นทั้งคูทั้งไฮ่นาพุ้นล่ะ ตอนนี้กำลังเอาด่างลงกวดเด้อ ลุ้นถ้าตามเบิ่งมื้อนี้
โอ้ บ่หนักลองง่ายกัน
มันโลนมันหมุนตม หัวมันสักมันตมเบิด
เอากูเฮ็ดเล่นเนาะกันเนาะ มันพามาสูบขึ้นมา นี่บ่ เออ
มันโลนด้วย
มันเหนียวไม่ใช่
โอ้ เปื่อยละ โอ้ย
ตำเนื้อกับตำว่าจะตำหำกันว่า ไปใส่ดิ ลักมา เออ โอ้
หลับตาไว้เด้อ มันสิตำตาเด้
ดึงลูกติดเลยครับ ดึงไปเส้นครับ
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลามันจะตัวใหญ่ๆ ปลาก็คือปลาสวายกับปลาใน ปลาในแล้วปลาอีหยังกันล่ะ รู้จักชื่อปลาหลายโพด ปลาตองไก่ใหญ่ เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งใกล้ๆ
โอ้ ปลานี่ก็ลองดูเดียว
โอ้ หลังอื้อหุยหันแม่นปลาในเด้อน่ะ ปลาในหลาย
เอ้ย นี่ปลาในเหลืองนี่
ปลาในหลาย ปลาในไข่ไข่ปล่อยไว้บ่ ปลาเสื่อมก็ปล่อยเป็นบางส่วน ปลาต่างๆ พี่น้องปล่อยไว้ เพราะว่าปีหน้าสิได้กินอีก ไปปล่อยทางนั้นคือเก่า ทางสูบมาแล้ว โอ้ย อันนี้เป็นเหมืองปลา เหมืองปลานิล หลุมๆ พี่น้อง คักคักคัก คัก มื้อนี้คักอีหลี
โอ้ย
โอ
เอาจับใส่ซุ่มมันเต้น
้ยปลานะพี่น้อง
โอ้ยมันน้อย
ยังไงจับใส่อันซุ่มมันเต้น
รถข้างที่ดึกไงนะ โคตรโป้ครับก็เป็นสองทางสีรถ
เอามาสักคนคุณนะ
ไป
เอาขึ้นไปให้เพิ่นกดผมไป
ที่สลดลงบ่
มาปล่อยเห็นไหมน้ำมันมูตู้อันนั้นตู้ปื้อไหม
โอ้จับหางบุคือป่านั่นใช่ดิ
นั่นโอ้ยมันใหญ่อยู่ตัวนั่น
ใส่ปาก
โอ้ยมันใหญ่อยู่มันใหญ่อยู่
ไง ไงล่ะแต่ว่ากินปลาเท่าละ10 ตัว
สี่แก้ไปที่ละ
โอ้ยตัวนี้ไหมโอ้ย
เป็นคนปล่อยนั่นเหรอ
โอ้ยคักคักคัก
หลายอยู่
อีหลีเดี๋ยว
ที่สาท่าน
ให้เบิ้งสักก่อนให้เบิ้งสักก่อนปลาใหญ่ปลาใหญ่ พูดน่ะ โอ้ยระดับ4-5 โลพูดได้นี่
3 โลเท่านั้น
โอ้ยบ่แม่นเด้อพอฟังแล้วเมื่อวานนี่
ว่าในการ
โอ้ยพูดน่ะ ปลาใหญ่มือนี่หังมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้อ
หลายปานไหน
คักแน่ๆพูดน่ะ
เดี๋ยวนี้จากเขา
ปลาโดดต่ำ <laughs> ศูนย์รอดพันแบบนี้
วัดดึงขึ้นเลย
บาทที่สองเด้อพี่น้อง
ยับดึงเอาเรื่องมันมึงน่ะ
มาลุ้น
วัดดึงขึ้นเลยในวันนี้
เพียงเขาสิมาแล้วนั่น เขาซุ่มมันเดือนนี่ละเก่งก็ได้
เดี๋ยวจะหนีครับ
โอ้ยบาทนี้ได้หลายพอ
เพื่อกับข้าวอีก ก็ละตัวว่ะแทนหัวตัวนั้นมันเป็นตัวมัน
ปลาข้าวเอามาปล่อยไว้
ตั้งมาปล่อยยักตัว
ซื้อมาปล่อย เพราะมันเป็น10 กว่าผุนมา
มันเป็นใส่เบ็ด
โอ้มันก็อยู่น้ำมูนี่ล่ะ
ตัวนี้ไหม
โอ้ยเดี๋ยว
เอาวัด มันตั้งน้ำมันต้องขึ้นสูง
ใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น
ตัวนั้นก็ย่านปลาข้าวอยู่ใหญ่ ตัวที่ว่ามันหลอดเองเนี่ย
ฟาดขึ้นมาทั้งโคกมา
มาพอแล้วพอแล้ว แห้งไปในน้ำไปกินทั้งโคกก็เงือกๆเลย
อยู่จะเชอ
แข้งขึ้นมาได้บ่เพิ่น
เอาสองตัวไป
ฉลามน้ำจืด
ปุ๋ยมาใส่ปลาซ็อกเกอร์ไว้อีกก่อนก็ย้ายท่องอยู่
โอ้ย เอ้ยแข้งเขาปลาพุ่นน่ะทั้งโน่นพุ่นน่ะ
จังว่า
แข้งไปน้ำมูนั่นพุ่นน่ะหลายโพดปลาโจกเกอร์
ตัวใหญ่ๆเด้อว่าซั่นว่า
เออเพิ่นมักบ่
จังว่าเนี่ย
เออ มักเอาไปเพิ่นตัว
โทษว่าถามประกันเนาะ ประกันว่าเมื่อยก็โอ้บ่ไปดอกว่าบ่มีหมู่ว่ะ
พอได้ปลาแล้วก็เอาขึ้นใส่รถเด้อพุ่นน่ะ ขึ้นใส่รถ มื้อนี้ได้หลายก็สู้มือ ไทยเบิ่งสักก่อนพี่น้อง งามคักอีหลีเด้อพุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่ ปลามีทุกชนิด ดังมาปกซะก่อนพี่น้อง ว่าปลาสิเต้นออก เอาปกดีๆ เอาลงมาฮอดบ้านแล้วพี่น้อง ปลามาฮอดบ้านแล้ว เดี๋ยวเด้อแบก หาหมู่ก่อน ปลา โอ้ย อย่างหลายเลยพี่น้อง โอ้ย เอ้ย พี่น้อง กุ้งก็มี โอ้ย มื้อนี้ปลาคักอีหลีเด้มื้อนี้ แม่น 100 ฮอดตะบ่เมื่อยติ แม่นอะน้อง พี่น้อง เบิ่งซะก่อน นะพี่น้อง โอ้ย ปลา ปลาคักปลาแน่ อันนี้แยกก็ขอจบคลิปเท่านี้เด้อพี่น้อง หาเลือกปลาก่อนบาดนี้ ปลาก็ได้มาทีละรถหนึ่งละ รถที่สองกำลังสิไปเอาอีก อวดลงแล้วก็ไปเอาอีก โอ้ คุณน่ะปลาใน เดี๋ยวเปิดปลาในให้เบิ่งซะก่อนเด้อ โอ้ ปลาในเหลือง เหลืองพี่น้องคุณน่ะ ปลา ปลาใน ปลาใน ปลาใน